สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ บ่อยครั้งที่หลายคนนั้นไม่เคยได้สังเกตจุดด้อยของตนเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าบางเรื่องคุณอาจจะคิดว่าคุณถูกที่สุดดีที่สุด ซึ่งนิสัยของคุณนั้นบางครั้งอาจจะทำให้ผู้ชายรู้สึกเบื่อหน่าย จนพลานกันนอกใจ โดยจุดเริ่มต้นของการนอกใจนั้นมาจากการทนไม่ไหว ว่าแต่นิสัยของคุณสาวๆแบบไหนที่ทำให้ผู้ชายเบื่อหน่าย ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องหันกลับมาสำรวจตนเอง ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า นิสัยแย่ๆ รีบแก้ไขด่วนก่อนโดนทิ้ง นำมามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง มั่นใจในตัวเองและชอบออกคำสั่ง สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเป็นที่หนึ่ง เป็นจุดศูนย์กลางของโลก พร้อมทั้งคิดว่าตนเองถูกเสมอ ความคิดเห็นของคนโดยรอบไม่มีผลต่อการตัดสินใจ ผู้หญิงที่ชอบออกคำสั่งและไม่ฟังคนอื่น จะทำให้ผู้ชายเบื่อหน่ายในที่สุด ช่วงแรกๆอาจจะคิดว่าสามารถทนได้ แต่หากนานวันเข้าคงไม่มีใคร อยากจะอยู่กับคนที่ชอบออกคำสั่งตลอดเวลาอย่างแน่นอนครับ ข้อที่สอง ทะเลาะกันแล้วท้าเลิก สำหรับนิสัยนี้เป็นนิสัยที่ผู้หญิงทุกคนไม่ควรทำครับ เมื่อทะเลาะกันควรใช้เหตุใช้ผลในการปรับความเข้าใจต่อกัน ไม่ใช่หลีกลี่หนีหน้าหรือท้าเลิก ผู้หญิงบางคนชอบท้าเลิก เพราะคิดว่าคุณผู้ชายจะยอมทุกอย่างและของ้อ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าคุณผู้ชายไม่ชอบให้ตนเองถูกลดค่าลง หรือถูกบั่นทอนจิตใจทางที่ถูกต้องควรใช้เหตุใช้ผลจะดีกว่าครับ ข้อที่สาม ระแวงเก่ง คุณผู้หญิงที่ระแวงเก่งไม่มีผู้ชายคนไหนชอบ เนื่องจากผู้หญิงเป็นเพศที่ทั้งอยากรู้อยากเห็นและขี้ระแวง แต่การระแวงที่บ่อยเกินไปอาจทำให้ผู้ชายเบื่อหน่ายได้ การที่คุณผู้หญิงบังคับให้แฟนหนุ่มต้องอยู่อย่างเรียบร้อยและตามใจคุณตลอดเวลาจะทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่ายไม่เป็นตัวของตัวเองและอยากเลิกกับคุณในที่สุดครับ ข้อที่สี่ ไม่พูดคำว่าขอโทษ สำหรับใครที่คิดว่าการพูดคำขอโทษไม่ใช่เรื่องสำคัญและไม่จำเป็นต้องพูด ต้องบอกเลยครับว่าคุณคิดผิด เวลาที่คุณทำอะไรผิดอีกฝ่ายก็ย่อมต้องการได้ยินคำขอโทษเช่นกัน หากผิดจริงการขอโทษจะทำให้เขารู้สึกดีกว่าเดิม หากจะปล่อยให้เขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียวคงไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนักและอาจจะสายเกินไปก็เป็นได้ครับ ข้อที่ห้า ไม่อ่อนหวาน ผู้หญิงบางคนถือหลักการที่ว่าต้องแข็งแกร่งต้องสตรองตลอดเวลาทำให้ลืมไปว่าคุณหนุ่มๆเองก็ต้องการมีโมเมนต์ได้รับการเอาใจเช่นกัน ผู้หญิงที่ไม่อ่อนหวานไม่เอาอกเอาใจ อาจทำให้คุณผู้ชายเบื่อ และในที่สุดก็นอกใจไปหาผู้หญิงอื่นที่อ่อนหวานกว่า เอาใจเก่งกว่า ทางที่ดีหัดอ่อนหวานไว้บ้าง รับรองว่าคุณหนุ่มๆของคุณจะกลับมาตายรังอย่างแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า นิสัยแย่ๆ รีบแก้ไขด่วนก่อนโดนทิ้งจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา มีใครเข้าเกณฑ์ข้อใดบ้าง หากคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่อยากจะให้คุณหนุ่มๆของคุณไม่นอกใจไปที่ไหน แนะนำว่าให้ปรับปรุงนิสัยตนเองจะเป็นการดีที่สุดครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ